เป้าหมายของโครงการนะครับก็คือการพานักศึกษามาเปิดโลกมาดูแนวทางหรือดูไอเดียของการจัดกิจกรรมของสองมหาลัยชื่อดังนะครับก็คือพะเยาและเชียงใหม่ซึ่งจริงๆ2สถาบันนี้มีสิ่งที่เรียกว่า best practice อยู่นะครับในหลายๆเรื่องทั้งโครงการทั้งกระบวนการคิดหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการเรื่องกิจการนักศึกษาในส่วนสนับสนุนนะครับซึ่ง ไม่ได้แค่พานักศึกษามาจะพาบุคลากรมาดูให้เห็นภาพใหญ่ภาพรวมเหมือนกันผมเชื่อมั่นว่าการมาครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เด็กๆรวมไปถึงบุคลากรกิจการนักศึกษาได้เห็นภาพอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเอาไปปรับใช้หรือว่านำไปร่วมมือกันระหว่าง2มหาวิทยาลัยนะครับอันนี้คือเป้าประสงค์ที่จะพามาโดยนักศึกษาที่พามาจะเป็นนักศึกษาที่เป็นหัวหน้ากิจกรรมทั้งองค์การนักศึกษาครับสภานักศึกษา นะครับสโมสรนักศึกษาที่เป็นของคณะวิชารวมไปถึงสภานะครับที่เป็นกลไกสำคัญในการที่จะดำเนินกิจการทั้งหลายร่วมกันระหว่างมหาลัยครับ
ในส่วนของภาคบุคลากรอันเนี้ยคือถ้าเกิดนโยบายของมหาวิทยาลัยผมมองว่าไม่ได้ต่างกันมาก การเป็นพลเมืองโลกหรือการดูแลสิทธิสวัสดิการต่างๆของนักศึกษา สิ่งหนึ่งที่เราได้ประโยชน์ชัดๆก็คือเราเห็นภาพของตัวเองชัดขึ้น เราเห็นแนวทางในการที่เราจะทำงานในอนาคตกับสิ่งที่เรามีอยู่และสิ่งที่มันอยู่ในแผนของเราทั้งหมดครับ ทีนี้เราจะได้เห็นเป็น best practice ของงานที่เขาทำงานจนเห็นเป็นรูปธรรมและมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนในการดำเนินงานด้านต่างๆ เราก็สามารถนำแบบอย่างนี้ในการดำเนินงานมาเป็นโมเดล ให้กับตัวบุคลากรของกองกิจการนักศึกษา และในส่วนของแผนงานนักศึกษา ที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหอพัก เรื่องของสิทธิสวัสดิการ เรื่องของรูปแบบกิจกรรมต่างๆ สามารถนำมา เป็นโมเดลในการที่จะดำเนินการในส่วนของกองกิจการนักศึกษาได้ การมาครั้งนี้ตัวบุคลากรเองก็ได้เห็นภาพในบทบาทของตัวเองชัดเจนขึ้น ในส่วนของผู้บริหารก็ได้เห็นขอบเขตการทำงานต่างๆ ที่จะไล่เลียงให้เป็นระบบงานมากขึ้น
จากการศึกษาดูงานครั้งนี้ครับก็ทั้งสองมหาวิทยาลัยก็คือม.พะเยาหนึ่งที่แล้วก็ม.
เชียงใหม่หนึ่งที่สิ่งที่เราได้ครับแน่นอนว่าเราเห็นวัฒนธรรมของเขาก่อน ความเป็นอยู่หรือว่าองค์ประกอบหรือสิ่งแวดล้อม จากที่ได้ที่ในส่วนตัวผมจริง ๆ แล้วกระบวนการทำงานทุกๆมอมีอัตลักษณ์ หรือมีระบบของเขาเอง ผมคิดว่าผมได้ connection ที่ดีนะครับในการพัฒนางานในต่อไป มากกว่าที่ได้ความที่เป็นศิลปะแล้วก็คือกระบวนการทำงานที่เราได้ขึ้นมา ที่มีแรงบันดาลใจต้องถามว่าการดูงานครั้งนี้เราได้แรงบันดาลใจในการปรับ ก็ถามว่าในการปรับในแบบของเราเองดีกว่าครับ
จากที่ได้มาศึกษาดูงานครั้งนี้ค่ะรู้สึกประทับใจมากๆเลยเพราะว่าพอเราออกมาจากต่างมหาวิทยาลัยค่ะแล้วเขาอยู่ค่อนข้างไกลจากเราแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อคิดหลายๆอย่างกับเราค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตลักษณ์เอกลักษณ์มุมมองแล้วก็ทัศนวิสัยของหลายๆองค์กรด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางผู้บริหารหรือว่าทางองค์กรนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วก็เชียงใหม่ทั้งสองมหาวิทยาลัยเลยค่ะก็คือรู้สึกแบบว่าปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้แล้วมันสะท้อนหลายๆอย่างให้เราจริงๆค่ะคือตัวหนูเองได้หลายๆอย่างได้ข้อคิดเราคิดว่าหลายๆคนถ้าเกิดได้มาดูงานหรือว่าองค์กรกิจกรรมอะค่ะนำสิ่งที่ได้มาเรียนรู้เอากลับไปประยุกต์ใช้แล้วก็กิจกรรมของมันให้น่าจะสนใจมากขึ้นนักศึกษาทุกคนอาจจะได้เจอสิ่งใหม่ๆมากขึ้นในปีการศึกษานี้ค่ะ
ก็สามารถนำรูปแบบกิจกรรมนะครับไปประยุกต์ใช้แล้วก็ ทำโครงการให้มีความตอบสนองกับความต้องการของนักศึกษา แล้วก็นำโครงสร้างหรือการทำงานเนี่ยไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปพัฒนาองค์กรของเราให้มีความดียิ่งขึ้นครับ